ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเก็บอุลตร้าแมนและเนี่ยคือกล่องที่ราคาย่อมเยาที่สุดในตระกูลอุลตร้าแมนเลยนะครับ ทอยมอน สวัสดีครับพบกับ toysmon อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ฮะเราก็อยู่กับ S.H.Figuarts กันอีกแล้วนะครับกับลายอุลตร้าแมนนะครับแต่ว่ากล่องอาจจะแปลกๆไปหน่อยนะครับเพราะว่ากล่องนี้คือกล่องที่ resale มาขายใหม่นั่นเองนะครับกับ Best Selection Ultraman นั่นเองนะครับซึ่งด้านในเนี่ยแน่นอนเลยว่ามันก็จะตัดส่วนเอฟเฟกต์ออกไปนะครับเหลือเพียงแค่ตัวเพียวๆแล้วก็มือให้เปลี่ยนนั่นเองนะครับเอาละครับผมสำหรับใครที่เพิ่งเก็บสะสมอุลตร้าแมนเนี่ยกล่องเนี่ยคือกล่องที่ราคาย่อมเยาที่สุดนะครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาแกะกล่องดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นไงกันบ้างนะครับพร้อมแล้วก็แกะกันเลยครับมา เอาละครับพอแกะกล่องออกมานะครับก็มีเท่านี้จริงๆนะฮะอย่างที่คาดการเอาไว้นั่นเองนะครับเพราะเอาจริงๆอ่ะผมก็อยากได้อุลตร้าแมนตัวนี้มานานแล้วแต่ว่าก็ลังเลอยู่ว่าเราควรจะซื้ออันไหนดีนะฮะกับการที่มีเอฟเฟกต์เยอะๆแต่เอาจริงๆพอตั้งโชว์แล้วมันก็ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์สักเท่าไหร่หรอกครับนอกจากจะเอามาเล่นหรือว่า action ต่างๆนั่นเองนะมาคิดดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดมัน resale ใหม่หรือว่าขายใหม่เนี่ย body มันก็น่าจะถูกผลิตออกมาใหม่นะฮะดังนั้นเนี่ยความแข็งแรงก็อาจจะเป็นไปได้ว่าตัวนี้อาจจะแข็งแรงกว่าก็ได้นะฮะตัวอื่นเวลาได้มาอาจจะหลวมหรือว่าอะไรไปแล้วก็ได้นะเพราะว่ามันแพ็คกล่องอยู่นานเนาะแต่ตัวนี้อ่ะโอเคปลอดภัยสุดอันนี้คิดเองนะว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับและเราก็ได้มาแล้วนะครับนั่นก็คืออุลตร้าแมนที่มีกับตัวแล้วก็ Color Timer นะครับอยู่บริเวณนี้แล้วก็มีมือมาให้เปลี่ยนอีก2คู่นะครับรวมถึงมือที่กำอยู่กับตัวด้วยเป็น3นั่นเองนะก็มีประมาณนี้นะครับผมเป็นกล่องเล็กกระทัดรัดมากๆครับโอเคเรามาแกะดูด้านในกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับก็มาพร้อมกับความเรียบง่ายนะครับผมโดยมีพลาสติกคลุมที่เอวและบริเวณ คอของเขานั่นเองนะครับก็ ถือว่าออกมาดูดีอยู่นะก็เหมือนเดิมฮะก็เหมือนกับอุลตร้าแมนทั่วไปที่ออกมาแต่ว่ามันก็จะมีสีที่เลอะนิดนึงนะเนี่ยของผมมีตรงกลางนะกลางท้องนะฮะหนึ่งจุดเล็กๆนะครับนี่ฮะเห็นง่ายๆเลยเดี๋ยวถอดพลาสติกออกมาดูกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นไง โอเคครับถอดพลาสติกออกมาแล้วนะครับเมื่อกี้จะมีรอยอยู่ตรงบริเวณหน้าท้องนะแต่ว่าพอปัดไปก็หลุดแล้วนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยบริเวณตรงหน้าอกเนี่ยไม่หลุดนะเนี่ยมีจุดจุดหนึ่งอยู่ตรงกลางนะถ้าเกิดเห็นก็อยู่ตรงนี้ฮะไม่ออกนะครับเป็นปกติของเรื่องอุลตร้าแมนที่สีอาจจะมีเลอะบ้างนะฮะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคอยู่นะยังไม่เจอจุดที่มีสีเลอะนะแต่ว่าเอาจริงอะทำใจไว้แล้วครับเรื่องอุลตร้าแมนเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นจุดเล็กๆน้อยๆนะจริงๆเอา สีมาแต้มก็ได้นะครับเพื่อกลบไปแต่ว่าเอาจริงไม่ต้องทำก็ได้ฮะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นนะครับและนี่คือ detail ของเขานะจริงๆก็เหมือนกันกับกล่องเก่านั่นแหละฮะแต่ว่าด้วยความสดใหม่ของวัสดุนะฮะอาจจะทำให้ตรงนี้ตรงคอขยับได้ง่ายขึ้นไม่ได้หลวมหรือว่าการขยับของตัวอุลตร้าแมนเนี่ยนะฮะไม่ติดขัดไม่แก๊กไม่เหนียวเกินไปทำให้เกิดความเสียวว่าจะหักไหมอะไรเงี้ยฮะ อาจจะตัดเรื่องนั้นไปได้นะอันนี้แค่คาดเดานะไม่ได้ว่าซื้อใหม่มาต้องดีนะจริงๆอ่ะอย่างกิงกาเนี่ยซื้อใหม่มาหักคากล่องมันยังมีเลยฮะนะฮะสำหรับอุลตร้าแมนตัวนี้นะครับผม detail ค่อนข้างจะทำออกมาได้ดีนะครับในส่วนของตาเนี่ยคืออุลตร้าแมนเนี่ยจะชอบมากๆคือจะมีตาเล็กๆอยู่นะครับเห็นไหมมีตาเล็กๆอยู่นี่ตาดำนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยจะทำเป็น layer ด้วย2ชั้นนะฮะมีตาขาวด้านในอีกทีหนึ่งนะฮะแล้วก็เคลือบด้วยพลาสติกใสตรงนี้นะครับ สีค่อนข้างจะคลาสสิกมากๆครับและยิ่งตอนนี้เนี่ยอุลตร้าแมนชินอุลตร้าแมนกำลังจะออกมาเนี่ย ก็ค่อนข้างจะน่าเล่นเหมือนกันนะสีของเขาจะเป็นยังไงนะครับเวลาตัว Final Product ออกมาแล้วนะครับแล้ว Color Timer ไม่มีเนี่ยแล้วความสูงของเขาก็แปลกไปอีกอันนี้น่าสนใจเหมือนกันสำหรับอุลตร้าแมนชินนะฮะหรือว่าชินอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับเอาจริงๆวิธีการเก็บอุลตร้าแมนตัวนี้เนี่ยก็คือการที่เราซื้อกล่อง Type A มานะครับแล้วก็ซื้อ Best Selection ตัวนี้มาเนี่ยก็สามารถมีทั้ง2หน้าได้แล้วนะเพราะว่าลำแสงก็จะใช้ของตัว Type A ไปนั่นเองนะครับและนี่คือ detail ของเขานะครับคลาสสิกมากๆฮะนี่มีล็อตการผลิตนะฮะเป็น4จุดเหมือนเดิม นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนี่ไม่รู้จะรีวิวอะไรเพราะว่ามันมีอยู่แค่นี้จริงๆนะครับที่หยิบมาเนี่ยก็เพราะว่ามันดูง่ายนะฮะแล้วก็กระทัดรัดที่สุดแล้วสำหรับการรีวิวนะครับสีเงินของเขาเนี่ยสวยงามมากๆนะครับ โอเคประมาณนี้ฮะสำหรับ detail ของอุลตร้าแมนนะครับต่อไปเรามาดูจุดขยับกันดีกว่านะครับว่ามันเป็นไงกันบ้างนะก็จะเหมือนกับอุลตร้าแมนทั่วไปแหละคิดว่านะฮะการหมุนคอนี่ฮะแบบนี้ ขยับปกตินะครับซ้ายขวามีรอยยับของชุดด้วยนะนี่ฮะมีคอนะครับนี่ฮะด้านหลังของเขา นะครับก็ทำออกมาได้ดีอยู่นะครับตรงนี้ การก้มการเงยนะครับนี่การเงยเนี่ยคือจะเงยคอได้สูงมากๆเพราะว่าเอาไว้สำหรับการบินนั่นเองนะ นะครับคอก็ยาวด้วย <laughs> แล้วก็อุลตร้าแมนยุคโชวะเนี่ยขาจะไม่ค่อยโก่งเท่ายุค New Gen นะมันจะดูเรียบแป้ไปเลยนะครับเนี่ยสำหรับตรงขาของเขาซึ่งผมชอบแบบนี้นะ <laughs> รู้สึกว่ามันมีความเรียวความเป็นมนุษย์ต่างดาวแต่ก็แล้วแต่คนมองแหละอันนี้นะฮะโอเคครับนี่ในส่วนของหัวนะเมื่อกี้ซ้ายขวานะครับจริงๆมันจะขยับแยกได้นะเนี่ยตรงคอกับตรงหัวนะฮะโอเคเรามาดูในส่วนของแขนบ้างนะครับส่วนของแขนยกแขนขึ้นฮึบ แบบนี้ฮะมันจะติด ตรงหัวไหล่แล้วนะครับเพราะว่ามันทำเป็นแบบเนี่ยฮะ โค้งมานะเวลาขยับก็นี่ประมาณนี้ฮะแต่ว่าจริงๆมันเลี่ยงได้นะการขยับก็เลี่ยงได้แบบนี้ฮึบ ประมาณนึงนะฮะการขยับแขนเลี่ยงได้มันก็จะ อ้าแขนได้ประมาณนี้ครับ การหมุนแขนปกติครับ หัวไหล่นะฮะหมุนได้ ขยับมาข้างหน้าได้ประมาณหนึ่งนะครับ เพื่อจะทำการปล่อยลำแสงของเขานั่นเอง ฮึบ ด้านหลังนะฮะฮึบ นี่ฮะ จะมีจอยตรงนี้อยู่นะครับ ก็สามารถขยับไปด้านหน้าได้เยอะเลยนี่ฮะ มาในส่วนของแขนข้อพับบ้างนะครับปึ๊บปึ๊บนี่ฮะ2จังหวะ1 2นะครับ ได้เลยสบายๆฮะ แล้วก็อย่างที่บอกครับตรงนี้สามารถบิดนะฮะบิดหมุนได้เพื่อเลี่ยงจุดขยับการขยับแขนให้เขาขยับได้มากขึ้นนะครับในส่วนของ body นะครับตรงนี้หมุนได้ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ตรงเอวก็บิดได้อีกนิดหนึ่งนะฮะปึ๊บ มีเสียงด้วยน่ากลัวน่ากลัวนะครับแล้วก็ในส่วนของขาของเขานะครับ ยกขึ้นค่อนข้างจะแน่นอยู่นะตอนนี้ ประมาณนี้ครับงอเข่า สองจังหวะเหมือนเดิมนะ แล้วก็ตรงต้นขาเนี่ยสามารถหมุนได้นะครับ บิดได้นิดหนึ่งนะฮะประมาณนี้ นะครับผมสองข้างเลย เตะหลังประมาณนี้ได้นิดเดียวเพราะว่ามันติดตรงก้นแล้ว นะครับแต่ปกติมันก็ขยับไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะ <laughs> ในส่วนของเท้าเนี่ยก็สามารถขยับได้ครับปลายเท้า แบบนี้เลยนะแล้วก็ ตรงนี้ขยับได้ครับ ข้อเท้าหมุน ได้ปกตินะฮะสำหรับอุลตร้าแมนตัวนี้มาในส่วนการเปลี่ยนของ Color Timer นะครับก็คือการดึงตรงนี้ออกนะครับซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมันดึงยากมากครับนะฮะปึ๊บแบบนี้นะครับก็คือหยิบออกมาเลยนะฮะไม่ได้มีที่เกี่ยวหรือว่า อะไรที่ทำให้มันดึงง่ายเลยนะครับแล้วพอถอดออกมาด้านในก็จะมีน็อตตรงกลางเนาะโดยวิธีการเปลี่ยนนะฮะก็คือนี่ฮะเราจะเอาด้านสีเงินนะฮะขึ้นด้านบนนะครับใส่เข้าไปแบบนี้ นี่ฮะปึ้มแล้วก็กดเข้าไปเลยนะ ปึ้งกดเข้าไปครับแบบนี้นะครับจริงๆไม่ค่อยอยากใส่นั่นเท่าไหร่เพราะเดี๋ยวมันดึงออกยากฮะ นี่ฮะพอใส่เข้าไปแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวนะครับผม Ultraman Best Selection ในส่วนของ Best Selection เนี่ยมันไม่ได้มีแค่อุลตร้าแมนนะก็จะมีทั้งนารูโตะนะครับผมเป็นนารูโตะร่างชิปปุเดนนะฮะร่างที่เป็นวัยรุ่นนะครับแล้วก็ คาเมนไรเดอร์บิลนะครับซึ่งออกมาลักษณะกล่องเดียวกันเลยนะครับแล้วรวมถึงโดเรมอนด้วยนะครับซึ่งเป็นกล่องรีที่มีราคาย่อมเยามากๆฮะแต่สำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าใครอยากได้อุลตร้าแมนคลาสสิกสักตัวหนึ่งเนี่ยกล่องเนี่ยผมก็แนะนำนะเพราะว่ามันมีความแบบยังไงเดียตัด part ต่างๆออกก็จริงนะครับแต่ว่าเราก็ได้อุลตร้าแมนที่ใหม่นะครับผมกับร่างคลาสสิกนั่นเองนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกล่องที่คุ้มมากๆครับเอาละครับผมสำหรับอุลตร้าแมนนะครับตัวนี้นะฮะท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างนั่นเลยนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ช่วยกันนะกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe ช่องเรานะครับผม toysmon นั่นเองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่มาเนี่ยจะได้ไม่พลาดและชมก่อนใครนั่นเองนะครับผม สำหรับอุลตร้าแมนกล่องนี้นะฮะ Best Selection ต้องขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรโปรดคอยติดตามชมกันนะครับผมตอนนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไปพี่ อะไรนี่เนี่ย
เฮ้ยที่ไปงานเปิดตัวเมตาสูตรป่ะ
ไปพี่ผมยืนกลางไลน์เลยพี่ไม่เห็น พี่ถามมาได้ยังไงเนี่ย
พี่ตอแหล
อ๋อ
ไปกันนั่นแหละ
ผมเห็นพี่ยืนอยู่ข้างล่างด้วยพี่มัน
ก็แน่ก็เราก็ไปด้วยกันเหรอ
เออ
เฮ้ย
ฮะ
ไลท์วอตดีเคทอะ
ครับตัว limited นะพี่
ไวโอเลต
เชซูกิทอยเป็นสปอนเซอร์พี่
จริงดิ
อ่า
เฮ้ยร้านนี้ของเขาดี
ใช่พี่ของก็ดี
เออ
ของอะไรพี่มีอะไรนอก
เอาเปล่า
อ๋อ
เดี๋ยวพี่มานะ
toysmon。